สวัสดีค่ะ พบกับหัวข้อ Pick a Card อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ มาทำหัวข้อจริงๆรู้ว่ามันเป็นหัวข้อที่เคยทำมาแล้วแหละ แต่ว่าเป็นอัปเดตให้ละกันเนาะ เพราะว่าเราใช้ไพ่ใหม่ๆนะคะ โอเค งั้นหัวข้อวันนี้ก็คือเขาจริงใจกับเราไหมนะคะ คือใครหลายๆคนคงอยากรู้อะค่ะว่าคนที่เราคบอยู่หรือคนที่เราคุยอยู่อะค่ะ จริงๆแล้วเขามีความจริงใจกับเรามากแค่ไหน อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะกับไพ่4กองที่เกิดขึ้น กองที่1กองที่2กองที่3กองที่4นะคะ เดี๋ยวจุดเวลาให้นะ ตอนนี้ทำให้แล้วหลายๆคนเรียกร้องนะคะ แล้วก็ตั้งสมาธิก่อนนะคะ ก่อนที่จะเลือกไพ่ในแต่ละกอง การดูดวงเป็นแบบ general reading นะคะ มันเป็นการดูดวงแบบวงกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณของตัวคุณเองด้วยนะ ในการดูในการฟังนะคะ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะ ที่กองแรกก่อน เดี๋ยวงั้นตุ๊กขอ ดันกองหลังๆลงมาก่อนนะคะ กองแรกที่ได้นะคะ The Hierophant ค่ะ Temperance 2ถ้วย แล้วก็ไพ่1ดาบนะคะ มี2ราศีที่เกิดขึ้นในไพ่กองนี้ เดี๋ยวค่อยเปิดใบนี้นะคะ มี2ราศีที่เกิดขึ้นในไพ่กองนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภหรืออาจจะเป็นราศีธนูนะคะ ที่เกิดขึ้นหรือคุณเป็นคู่กันนะคะ ราศีธนูกับราศีพฤษภจะบอกว่าถ้าถามถึงหาความจริงใจของคนคนนี้นะคะ ว่าเขาจริงใจกับคุณไหม ตุ๊กว่าเขามีความจริงใจให้คุณ พอสมควรเลยนะ แต่ว่าตัวคุณเองอะมองไม่เห็นเองหรือเปล่านะคะ แล้วก็ กองนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบประชดประชันคนที่คุณนึกถึงอยู่ คือตัวเขาเองอะค่ะ อาจจะทำอะไรบางอย่างแล้ว แต่ว่ามันไม่ค่อยแสดงออกชัดเจนเท่าไหร่ในเรื่องของความจริงใจนะคะ ตุ๊กมองว่าเขาค่อนข้างมีความจริงใจนะคะ ไพ่2ถ้วยขึ้นนะคะ เขาคอยเหมือนกับว่าใส่ใจความรู้สึกคุณตลอดเวลา แต่ตัวคุณเองอะมีความรู้สึกว่ามันยังไม่มากพอจากไพ่1ดาบที่ขึ้นนะคะ คือก็คอยที่จะจุกจิกจุกจิกกับเขาตลอดเวลาเหมือนเรียกร้องความสนใจตลอดเวลานะคะ มันก็เหมือนกับตัวจริงๆแล้วไพ่เหมือนจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองเรียกร้องมากเกินไปหรือเปล่า ตัวเขาให้ได้เท่าที่เขาให้ได้แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวมาดูไพ่ ตัวไพ่ของ Message from the Guide กันนะคะ ได้ Lead by Example ค่ะ ตุ๊กจะบอกว่า บางอย่างอะค่ะ คุณก็ต้อง Lead by เหมือนกับว่าคุณจะต้อง เดี๋ยวนะ ขอคำนวณคำพูดก่อน คือจริงๆแล้วคุณต้องดูการกระทำของตัวคุณเองด้วย ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณกระทำกับเขาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะกองนี้มันเป็นกองที่ว่าทำยังไงได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติคุณดีกับเขา เขาก็ดีกับคุณ คุณจริงใจกับเขา เขาก็จริงใจกับคุณนะคะ คุณไม่เรียกร้องมากเกินไป เขาอาจจะให้คุณมากกว่าที่คุณอยากได้ คือกองนี้คนที่เข้ามาดูค่อนข้างเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจนิดนึงนะคะ กับคู่ของคุณ เพราะถ้าถามถึงความจริงใจของเขาอะ ตุ๊กมองว่าเขามีความจริงใจให้นะคะ แต่เขาให้ได้เท่าที่ตัวเขาให้ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ไพ่ The Hierophant ก็ขึ้นเตือนว่า เฮ้ย คุณก็ได้รับในสิ่งที่คุณได้รับนะ The Temperance เขาก็มองคุณอยู่ตลอด เขาก็ยังแคร์ยังใส่ใจไพ่2ใบนี้เหมือนกันตรงที่ว่า เป็นเขาค่อนข้างที่จะมองคุณอยู่ค่อนข้างที่จะดูค่อนข้างที่จะแคร์ความรู้สึกอะนะคะ อย่างนั้นก็ไม่ต้องคิดมากเนาะ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวมาต่อกองที่2นะคะ กองที่2ที่ได้คือ 6ไม้เท้า แล้วก็ไพ่วงล้อแห่งความโชคดีมาแล้ว Wheel of Fortune The Moon นะคะ 5ถ้วยนะคะ แล้วก็ take response of your action ใบนี้ก็คล้ายๆกับกองนี้เลยนะ จริงๆ กองนี้จะยิ่งกว่าตรงที่ว่าอันเนี้ยต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองในสิ่งที่เกิดขึ้น ตุ๊กว่าสำหรับคนกองนี้นะคะ ถามว่าเขามีความจริงใจให้ไหม ไพ่2ใบขึ้นคือ6ไม้เท้ากับไพ่วงล้อแห่งความโชคดี คือเขาไพ่มันเป็นกองของเขาเนาะ คือเขาค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่จริงๆแล้วเขาจริงใจกับคุณนะ ไพ่วงล้อขึ้นจริงใจมาก แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะ คุณต้องไปถามตัวคุณนะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณ คุยกับคนหลายๆคนหรือเปล่า แล้วทำให้เขารู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์เขาแค่ไหน มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองอะค่ะ ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณกระทำด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไป จู้จี้จุกจิกหรือเรื่องมากหรืออะไรกับเขามากเกินไป แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไปในสถานะของคนที่คุยกันอยู่นะคะ บางทีมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเมื่อสถานะเรายังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่คุณทำเหมือนแบบ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนู่นนี่นั่นนะคะ คือเขาค่อนข้างมองคุณไปในทิศทางที่ดี ค่อนข้างมีความจริงใจ แต่ขอแค่ว่าคุณอย่าเยอะจนเกินไปกับเขาเท่านั้นเองนะคะ แล้วตุ๊กจะบอกว่า เหมือนเขาเรียกว่าไพ่ใบนี้จริงๆอยากจะบอกว่าถ้าจะพูดว่ากรรมตามสนองก็ได้นะ คือ ทำอะไรกับใครเอาไว้อะค่ะ มันก็จะรีเวนต์คุณกลับมาเหมือนกับที่คุณทำกับคนคนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไป อะไรมากเกินไปกับคนคนนี้อะค่ะ ไอความโชคดีที่มีอยู่อะค่ะ มันอาจจะหมุนเป็นความโชคร้ายก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไปเยอะกับเขาจนเกินไปอะค่ะ อย่าไปเยอะกับเขามากนะคะ ดูแล้วเขาก็ไม่ได้มีคนอื่นหรืออะไรนะคะ หรือแต่ว่ามีอีกกรณีหนึ่งคือ มันเป็นกรณีที่คุณไปแอบชอบหรือไปแอบคุยกับคนที่เขามีคู่อยู่แล้ว ตุ๊กจะบอกเลยว่าไพ่ take a response from your action น่ะ คือ ถ้าคุณไปแอบชอบของคนที่เขามีแฟนอยู่แล้ว หรือคนที่เขามีสามีมีภรรยาอยู่แล้วนะ รับรองเลยว่าคุณจะโดนจับได้ในเร็ววันนะคะ หลังจากดูไพ่กองนี้ แล้วจะโดนจับได้แบบไม่ดีนะคะ อาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครทำแบบนั้นอยู่พยายามห้ามใจตัวเองนะคะ ให้อยู่ในมุมเงียบๆของตัวเองดีกว่า คือรู้ว่าชอบแล้วมันตัดยาก แต่ว่า คือจะห้ามให้ตัดเลยหักดิบเลยมันก็คงยาก เพราะฉะนั้นให้อยู่ในมุมของตัวเองที่ตัวเองควรอยู่ดีกว่านะคะ อย่าไป take action อะไรมากมาย มาต่อกันที่กองถัดไปนะคะ กองที่3นะคะ ไพ่3ถ้วย The Death The Sun The Devil โอ้โห โอ้โห แต่ละใบ <laughs> แล้วก็ Set your intention ค่ะ ใบนี้ คุณอาจจะคุยกับคนที่ลัคนาราศีมังกรอยู่นะคะ หรือลัคนาราศีพิจิกขึ้นมา2ใบเลย ทั้งมังกรทั้งพิจิกค่อนข้างจะเป็นคนร้ายพอสมควร คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ แล้วก็ จะบอกว่า ถ้าถามถึง หาความจริงใจนะคะ กองนี้ไม่แทบจะไม่มีให้เลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุยกับคนหลายคน หรือเป็นคนเจ้าชู้ หรือเป็นคนที่ นอกใจอะค่ะ เป็นพวกนอกใจนะคะซะส่วนใหญ่นะคะ set your intention คือให้คุณไปสนใจสิ่งที่มันสำคัญกว่าดีกว่า สิ่งที่คุณต้องการจริงๆอะค่ะ คนที่คุณต้องการจริงๆนะคะ เพราะกองเนี้ย ตุ๊กว่ามันค่อนข้างสื่อสำหรับคนที่ คุยกันอยู่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนเป็นแฟนแต่ว่าเพิ่งจะมาเป็นแฟนกัน แล้วรู้สึกว่าตลอดเวลาที่คบกันมันมีความระหองระแหงในเรื่องของความระแวงในความสัมพันธ์ตลอดเวลาว่าตกลงแล้วเราอยู่จุดไหนมันมีความลับๆซ่อนๆนะคะ ถ้าถามหาถึงความจริงใจแล้วอ่ะกองเนี้ย ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าตุ๊กบอกได้เลยนะ เป็นกองที่ไม่จริงใจ คือแม้ The Sun จะขึ้นนะคะ แต่บอกเลยนะว่า มันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นความรักที่ คุณจะ ไม่ได้อยู่กับเขายั่งยืนนะคะ คือคุณอาจจะได้อยู่กับเขาแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เขาจะเป็นคนแวบไปแวบมาหรือมีความลับตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้น อยากให้คุณไปใส่ใจในอะไรที่มันควรจะใส่ใจมากกว่านะคะ บางคน มาดูไพ่กองนี้ปุ๊บอยากจะไปเป็นโคนันเลยว่าจริงๆแล้วเขามีใครคนอื่นหรือเปล่า ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะคะ ก็ลองดูแต่อย่าให้มันมากจนเกินไปเนาะ โอเค มาต่อกันที่กองที่4นะคะ กองสุดท้าย แต่วางไพ่ก่อนเนาะ The Strength ไพ่ Knight of Swords King of Pentacles The Hermit แล้วใบสุดท้าย Understand your body ค่ะ Understand your body นี่ไม่ได้หมายถึงร่างกายอย่างเดียวนะคะ หมายถึงหัวใจ หมายถึง อะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไง นะคะ เป็นไปได้ว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เป็นชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นชาวราศีสิงห์ ใครคุยกับคนราศีสิงห์หรือเปล่าค่อนข้างเด่นชัดออกมา หรือตัวคุณเองเป็นชาวราศีสิงห์ ถามถึงความจริงใจของคนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนที่แอบชอบเขาอยู่นะคะ แล้วอยากจะรู้เรื่องในอนาคตว่าเขามีความจริงใจให้คุณไหม ตุ๊กจะบอกเลยว่าไพ่อะเปิดมาบอกว่า คุณได้บอกรักเขาแล้วหรือยัง คุณได้แสดงท่าทีอะไรให้เขารู้แล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าไพ่มันเหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่แบบว่า อ่ะรอดูอยู่จะเอายังไงกับอีกอย่างหนึ่งคือเป็นไพ่ที่ไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองนะคะสำหรับเขา เพราะฉะนั้นนะคะ ในกองนี้ถามถึงความจริงใจ ตุ๊กมองว่าถ้าเกิดให้ถามว่าถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันหรือคุยกันอยู่ ถามถึงความจริงใจว่าใครมีความจริงใจมากกว่ากันเนี่ยมองเห็นได้ชัดเลยนะว่าเป็นเขานะคะ เขายังมีความจริงใจให้คุณ แต่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็ปิดหูปิดตาในเรื่องบางเรื่อง เรื่องบางเรื่องที่ควรจะรู้ที่ควรจะถามก็ไม่ถามไปถามเรื่องไร้สาระ ไปใส่ใจในเรื่องไร้สาระอะไรแบบนี้ค่ะ คือตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างที่จะเป็นสำหรับกองนี้นะ คนเห็น The Hermit ขึ้นอ่ะตุ๊กบอกเลยนะ The Hermit เนี่ยไม่ใช่หมายถึงคนที่นิ่งเฉยไม่สนใจโลกหรืออยากจะหลีกหนีนะอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงว่าเป็นคนที่โฟกัสอะค่ะ เป็นคนที่พยายามโฟกัสหาว่าจริงๆแล้วความต้องการของตัวเขา คืออะไร อย่างเช่นตอนนี้เขาสนใจคุณอยู่ เขาก็จะพยายามหาว่า เอ๊ะ ความน่าสนใจของคุณน่ะ คุณชอบอะไรบ้าง นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้ากองเนี้ยจริงใจนะคะ จริงใจ 3 กอง กอง 1 กอง 2 กอง 3 เนี่ย ถ้าถามว่าเขาจริงใจกับเราไหม กับคุณไหมเนี่ย จริงใจนะคะ จริงใจ แล้วก็ ไพ่จะเตือนว่าคุณต้องเข้าใจตัวคุณเองด้วยว่า คุณแสดงกิริยาท่าทางกับเขายังไงนะคะ คุณถามหาถึงความจริงใจกับเขาอะ แต่ตัวคุณเองอะจริงใจกับเขาหรือเปล่า แล้วก็แสดงท่าทีอะไรให้เขารับรู้ว่า เราชอบนะ เรารักนะ เราจริงใจกับเขาด้วยหรือเปล่านะคะ ต้องถามตรงนี้ด้วย เพราะดูแล้วมันไพ่เขาอะ ไพ่เขาเหมือนกับว่าเขายังไม่เห็นความจริงใจของคุณสักเท่าไหร่ แต่มีแต่ตัวเขาเท่านั้นที่ คือเขาว่าเขามอบให้แล้วในส่วนหนึ่ง แต่ตัวคุณเองยัง อาจจะยังไม่เห็นมั้งคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังอ่ะก็เหมือนกับว่าคนนึงให้คนนึงก็ต้องรับแล้วก็ให้กลับอะค่ะเป็นอย่างนี้จะดีกว่านะคะโอเคอย่างนั้นสำหรับ episode นี้ก็จบลงนะคะเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน episode ใหม่เนาะว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรใครมีไอเดียอะไรว่าอยากให้ทำหัวข้ออะไรเนี่ยให้ส่งเข้ามาทาง LINE แอดได้เลยนะคะหรือคอมเมนต์ใต้ล่างก็ได้นะคะโอเคงั้นวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ